PunGao's Podcast PODCAST ที่รวมเรื่องราวดีๆไว้ให้คุณ ครับก็ PODCAST ของผมเนี่ยคอนเซปต์โดยปกติแล้วก็จะเป็นการหยิบยกหนังสือหรือว่าบทความที่อาจจะสามารถนำมาปรับใช้ได้ง่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยครับก็จะมาสรุปความแล้วก็ยกประเด็นที่น่าสนใจมาเพื่อว่าสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อะไรอย่างนี้ครับ ครับก็ใน อี พี แรกนะฮะของเราวันในวันนี้ก็จะมาหยิบหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมเพิ่งอ่านจบนะฮะแล้วก็ได้ตกตะกอนหลังจากอ่านเล่มนี้จบนะฮะก็คือหนังสือจะชื่อ How to Live Like Your Cat เมื่อแมวที่บ้านคุณเนี่ยผันตัวมาเป็น Life Coach ของสเตฟาน การ์นิเย่นะฮะโดยมีฉบับแปลไทยนะฮะโดยสำนักพิมพ์ We Learn นะฮะก็ตามหัวข้อเลยครับก็คือเราจะมาถอดวิธีการคิดแบบแมวนะซึ่งในเนี้ยมันจะมีหลายหัวข้อมากๆแต่ว่าผมจะยกหัวข้อที่แบบว่าอาจจะเข้าทางของคนทั่วไปมากมากเป็นพิเศษโดยประเด็นแรกเนี่ยเราก็จะพูดกันที่เรื่องของแมวของคุณเนี่ยไม่ยอมแพ้ง่ายๆโดยเขาจะมีคำโปรยว่าอย่าพยายามดื้อรั้นไปกับแมวโดยโรเบิร์ต แอร์ไฮไลน์นะฮะเป็นคนกล่าวเรื่องนี้ไว้ก็คือแมวของเราเนี่ยเรียกได้ว่ามันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆแล้วก็ต้องแบบว่าเอาสิ่งที่ถูกต้องเข้าไว้นะฮะอย่างเช่นแบบว่าตอนที่แมวของคุณเนี่ยนอนอยู่บนบนหญ้าต่อให้คุณจะเรียกชื่อมันแบบร้อยครั้งพันครั้งเนี่ยมันก็อาจจะไม่ขยับหรือแบบไม่ไม่แคร์คุณด้วยซ้ำว่าอุ๊ยเรียกฉันหรออะไรเงี้ยแมวเนี่ยมัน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 สามารถที่จะรอแบบอะไรแบบว่านานๆได้เป็นชั่วโมงฮะแบบเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความอดทนแล้วก็ไม่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะอย่างเช่นแบบว่าบางทีแมวมันก็รอหนูออกมาจากรูเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ทำได้แม้กระทั่งมันจะรอแล้วมันก็จะส่ายตูดของมันนะซึ่งมามองกลับมาที่ตัวเรานะบางทีเราก็ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆแบบหมดไฟได้ง่ายนะซึ่งบางทีเราก็แบบมองแมวเฮ้ยมันก็อดทนเก่งเหมือนกันนะแบบไม่ยอมแพ้เพื่อในสิ่งที่มันต้องการจริงๆเราก็ทำได้เพียงชื่นชมแล้วก็ต้องพยายามทำมันให้ได้เหมือนกับมันเช่นกันนะสำคัญนะก็คืออย่ายอมแพ้เด็ดขาดคือคติประจำใจของแมวคุณและมันจะถือคตินั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับก็มาประเด็นที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งแล้วก็จะเป็นประเด็นที่เรียกได้ว่าจะสรุปใจความในการเป็นตัวเองของคุณได้มากที่สุดก็คือแมวของคุณเนี่ยจะคงความเป็นตัวเองไว้เสมอ แม้ว่าแมวจะไปบำเพ็ญตนที่อาราม มันก็ยังคงเป็นแมวอยู่ดี สุภาษิตเอธิโอเปียได้กล่าวไว้นะฮะ ซึ่งแมวของคุณเนี่ยไม่เคยที่จะหลอกหรือว่าเสแสร้งทำกริยาใดๆ เพื่อเข้าหาคุณสวมบทบาทหรือเลียนแบบใครไม่ว่าจะเรียกร้องหรือต้องการอะไรอ่ะ มันก็จะทำในในเวของมันในเวของแมวนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะคือแมวมันไม่เห็นประโยชน์จากการที่เสแสร้งกันเป็นคนอื่น หรือว่าทำตัวเป็นคนอื่นอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นตัวเอง แต่บางทีเนี่ยเราก็ต้องมีการเสแสร้งบ้าง ซึ่งบางทีมันก็เกิดจากเกิดจากการที่เราขาดความมั่นใจ ขาดความเป็นตัวเองไปนะฮะ นั่นคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือการโกหกตัวเอง โกหกใครก็ได้แต่ว่าโกหกตัวเองนี่คือแบบเจ็บช้ำมากที่สุดฮะ ซึ่งการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันก็แบบว่ามันคือการให้คำมั่นสัญญาในสิ่งที่เราเป็นโดยที่ไม่มีการใช้อุบาย มีการตบตานะฮะ การเรียนรู้ที่จะคงความเป็นตัวเองในทุกสถานการณ์ และยอมรับในสิ่งที่เราเป็นคือวิธีที่ดีที่สุดนะฮะ คือไม่ใช่แค่ให้คนอื่นเห็นคุณค่าในตัวเรานะฮะ แต่เพื่อสร้างความประทับใจอย่างแท้จริง และแน่นอนครับ เมื่อเราเริ่มที่จะรักตัวเองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เราก็เริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเงี้ย บางทีเราก็ต้องหาความสุขใส่ตัวเองบ้างนะ เช่นแมวของคุณเนี่ยรู้จักหาความสนุกจากทุกสิ่ง ตอนฉันเล่นกับแมวของฉัน ใครจะรู้ว่ามันสนุกกับฉัน มากกว่าที่ฉันสนุกกับมันหรือเปล่า มิเชลเดอมงแตกล่าวไว้นะฮะ บางทีการการรู้จักหาความสนุกให้ตัวเองอ่ะจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะทำที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยสดใสมากขึ้น ถือว่าเป็นเป็นทางเลือกในการจัดการกับสถานการณ์หนึ่งในมุมมองที่ต่างออกไปได้นะครับ ก็คืออย่างที่เห็นนะบางทีแมวมันก็สนุกกับทุกสิ่งอะไปเรื่อยครับชีวิตของแมว แม้ว่าแบบว่าบางทีการเล่นของแมวมันอาจจะดูแบบว่าทารุณกรรมโหดร้ายมากเกินไปนะ เช่นแบบว่าแมวของคุณบางทีก็อาจจะจับหนูมาแล้วก็เหวี่ยงหนูไปทางนู้นทีทางนี้ทีนะ ก็เช่นเดียวกันกับกับมนุษย์ที่คิดค้นวิธีการหาความสนุกและสร้างเสียงหัวเราะไว้แบบหลากวิธี ก็เขาก็ทิ้งท้ายไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์การเสแสร้งที่เราทำเนี่ยหรือนิสัยแบบมนุษย์ที่ยับยั้งไม่ให้เราสนุกและหัวเราะ ก็ลืมสิ่งนั้นไปให้หมด จงหัวเราะ หัวเราะกับทุกอย่าง หัวเราะกระทั่งกับตัวเอง จงหัวเราะอยู่เสมอครับ แล้วก็มาสรุปทิ้งท้ายนะครับสำหรับคิดจะถอดความคิดแบบแมว หรือว่ากำลังจะเลี้ยงแมวนะฮะ ก็ก็มีคำทิ้งท้ายที่เขาเคยกล่าวไว้เป็นสุภาษิตทิ้งท้ายไว้ว่า แมวมีเก้าชีวิต สามชีวิตใช้เล่น อีกสามชีวิตใช้เที่ยวเตร็ดเตร่ และอีกสามชีวิตสุดท้ายมันใช้เพื่ออยู่กับคุณ ก็ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับที่เข้ามารับฟังหรือว่าใครที่ผ่านทางเข้ามาแล้วก็สนใจในหัวข้อนี้นะครับ ก็ยังไงก็ผมก็หวังว่าผมจะสามารถเติบโตไปพร้อมกับทุกคนได้นะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ PunGao's Podcast PODCAST ที่รวมเรื่องราวดีๆไว้ให้คุณ